จุทสะคาถา คาถาพโจตา สังวาลเพชรพระพุทธเจ้า ก่อนสวดให้ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปโชตาธัมมาภาโหตุ โชติวโร สตาวโห ตาวริโย สุวตาภา ทโรโยโค จะ สุสัมมา โห โนชิโย โยชิโน โห โน ปาตุ โส โสตุปาโน ชิตุโน มะมะโนตุชิ โย โสมะ พิพิมะ โสโย นะมามิ ตัง นรวรัง นะเยหิ สนรามรัง เนตวามะตัง ปะระตีรัง นิพพุโต สัพพพิ โย ปะรัง โน ทิโร มุนิโน มะโน โน มะโนทะมะโน ทิโน โนทิโนตะถัง คะมา เตโน โน เตมาโร วิโรธิโน กรุณาธิกะจิตตโถ กะตาตะโถ สกะธัมมะโถ กะตะนะเมกะพุทธัสสะ กะตัญชลิง กะโรมิหัง มะโนชิโต มะโตชิโน มะโนพิโต มะโตพิโน มะโนทิโร มะโรทิโน มะโนตะโร มะโรตะโน นะมามิ นาถัง วรทัง วราทัง อโนมะเกหา พินตัง ภวัคคังกุมารนาสัง วรทัง นะราทัง อากามะ เทหาพินตัง ภชคัง โยโพธิปัตโต วระโทมะรานัง เทวาติเทโว พิตมาระนาโส โยคาทิมุตโต สระโส มะรานัง โอวาทะเทตัง พินะมามิ นาถัง โยเทติ เทวะเทโวคัง มัคคัง โนคะคัง พลัง ตะโต นะมามิ ตังระหะ มัคคัง โนโส ปาเลตวา ปายโต นะมามิ พุทธัง ตะมะหัง ทิโย ทิ โย นะมามิ ธัมมัง ตะมะหัง ชิโย ชิ โย นะมามิ สังฆัง ตะมะหัง ริโย ริ โย นะมามิ ติคะคัง ตะมะหัง พิโย พิ โย นะมามิ ตัง โย วินะยัสสะ นายโก นะรามะเรหา พินะโต วินายโก ชิโนริเชโย วิมะโล วิโมจโก ปะชามะพุเช ภาพิพุโต ปะโท ทะโก มะนิโน วัฒนาภายะ ปะโพเตตุ ปะชาปะชัง มุนิโน วัฒนาภายะ ปะโพเทตุ ปะชาปะชัง สิริกิ ระนะกิริโต ภาสะปาทังทวะยัคขัง สิริกิรณะ พิมานัง มาระมันตัง วิทัสสตัง สิริกิรณะ นิเกตัง เกตุเมถัง ติโลเก สิริกิรณะ กรักขัง โลกนาถัง นะมามิ ติโลกะมัคคา หนโก มะตังนะเย สวาสนัง โยหะมะลังปะทังสยิ ติโลกะมัคคาหะนะ โกมะตัง นะเย ปะเควะนิพพานะปุรัง ปเวสิโยติ อันนี้คืออุปเทศของพระคาถาจุทัสสะคาถาหรือคาถาประโชตา สังวาลเพชรพระพุทธเจ้าทั้ง สิบสี่ บท บทที่หนึ่ง และสอง ทำให้ผู้คนอ่อนน้อมต่อเรา ศัตรูทำอันตรายไม่ได้ บทที่สามและสี่กันทุกข์โศกโรคภัยเสนียดจันไร บทที่ห้าเทวดารักษา บทที่หกผู้ใดที่คิดร้ายจะมิอาจเป็น จะมีอันเป็นไป บทที่เจ็ดแปด มีชื่อเสียงโด่งดัง รวมทั้งมียศถาบรรดาศักดิ์ บทที่เก้า และสิบ ป้องกันคุณไสย บทที่สิบเอ็ด เด่นด้านโชคลาภ บทที่สิบสองมีอำนาจรักษาทรัพย์ บทที่สิบสามมีคนนำลาภและเครื่องบรรณาการมาให้จะมิขาด บทที่สิบสี่ จะชนะศัตรูหมู่มารทั่วทั้งสิบทิศ ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ โชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะครับผม แล้วก็หมั่นสวดพระคาถาบทนี้นะครับ ได้ทุกวันยิ่งดี จะประสบกับความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ แล้วก็ป้องกันสิ่งร้ายต่างๆ ซึ่งเป็นคาถาที่หาได้ยากยิ่งนะครับ เป็นคาถาที่ ไม่มีใครค่อยได้รู้จักนะครับ ซึ่งคาถานี้เป็นคาถาที่หายากนะครับ เป็นสิ่งที่เขาหวงแหนกันนะครับ ท่านใดอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นก็หมั่นให้สวดทุกๆวันนะครับผม ก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือว่าติดตามเพจได้ที่เพจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชีวิตนะครับ หรือช่องโหราศาสตร์เศรษฐีนะครับ หรือว่าใครมีเรื่องจะปรึกษาก็แอดไลน์มาได้นะครับ ตาม ไอ ดี ไลน์ เอ็น ตองห้าตองเก้านะครับ